ข้อที่สี่ค่ะ ข้อนี้นะคะ เป็นอ่าเป็นจะว่าเป็นครนหรือเป็นหรมโดยตรงก็ไม่ใช่นะจะเป็นการวิเคราะห์นะคะและก็ปีล่าสุดก็ออก ปีก่อนหน้านั้นก็ออกนะเพราะฉะนั้นระวังไว้นะคะอ่ะจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารห้าสิบและหกสิบห้าเหลือเศษหนึ่งและเศษสองตามลำดับตรงกับข้อใดอ่ะข้อนี้นะคะใช้การแทนตัวเลือก ในไลฟ์นี้อาจารย์จะพาแทนตัวเลือกและในเฉลยที่อาจารย์จะให้อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะอัพให้อีกทีหนึ่งจะเป็นเฉลยแบบเราคำนวณนะคะถามว่าแทนตัวเลือกทำยังไงทุกคนเวลาเราหารตัวเลขแล้วมันเหลือเศษเนี่ยแสดงว่าอะไรอย่างเช่นอ่ะเอาสิบตั้งนะคะเอาสิบตั้งหารด้วยสามคำตอบของมันจะเป็นสามเศษหนึ่งถูกไหมเศษหนึ่งเนี่ยมันคืออะไรมันคือตัวปัญหาที่มันเกินมาและถ้าเอาเศษหนึ่งออกเนี่ยที่มันเป็นเศษเนี่ยมันเศษที่มันมันมันบวกอยู่กับสิบถูกไหมเอาเศษออกแสดงว่าเอาออกไปหนึ่งถ้าสมมติเอาเศษออกไปหนึ่งแสดงว่าเหลืออยู่เก้าถูกไหมหารด้วยสามมันก็จะลงตัวทุกคนถูกไหมคะแสดงว่าไอ้จำนวนนับที่มากที่สุดที่หารห้าสิบและหกสิบห้าเหลือเศษหนึ่งและเศษสองตามลำดับคือข้อใดนะคะถ้ามันหารลงตัวมันก็จะเป็นสี่สิบเก้าถูกไหมกับอันนี้เศษสองเหลือหกสิบสามข้อไหนล่ะที่หารตัวเลขที่เยอะที่สุดมันเยอะที่สุดในช้อยมันจะเยอะขนาดไหนแต่เอาในช้อยมันก็จะมีเยอะที่สุดคือเลขแปดถูกไหมแล้วเลขแปดมันหารสี่สิบเก้าได้ไหมล่ะถูกไหมคะเลขแปดมันหารหกสิบสามได้ไหมมันก็ไม่ได้ก็ไม่เอาแทนค่าเลยค่ะแทนโจทย์เลยนะคะอ่ะมาน้อยลงมาหน่อยก็ไปเอาไปดูตัวที่เยอะที่สุดก่อนไงใช่ไหมเพราะเขาอยากได้เยอะที่สุดนะคะแต่ไม่ได้ไม่ได้เอาเยอะที่สุดแล้วมันจะถูกนะต้องหารด้วยตามเงื่อนไขนะคะอ่ะเจ็ดบ้างเจ็ดหารสี่สิบเก้าลงตัวไหมลงตัวค่ะเจ็ดหารหกสิบสามลงตัวไหมลงตัวเพราะฉะนั้นเราจะเลือกเลขสามเลยเพราะว่าหลังจากนี้ถึงมันจะหารลงตัวแต่มันน้อยกว่าเจ็ดมากกว่าเจ็ดมันคือเลขแปดแต่มันไม่ได้ตรงเงื่อนไขที่หารทั้งสองตัวนี้ได้ถูกไหมคะอ่ะเช็คอีกนิดนึงพาเช็คอีกนิดนึงเจ็ดไปหารห้าสิบแล้วเหลือเศษหนึ่งไหมใช่เจ็ดไปหารหกสิบห้าแล้วเหลือเศษสองไหมใช่เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้การแทนตัวเลือกนะคะจะง่ายกว่านะคะถ้าสมมุติเราใช้วิธีตรงเราจะต้องไปหาหรมอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ต้องห่วงใครอยากใช้วิธี